จุงกาสวัสดีครับ พูดภาษากูยภาษากวยหรือภาษาส่วยกับพี่แดงนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกพูดคำว่าขนหัวลุก ขนหัวลุกเป็น คำศัพท์เกี่ยวกับผีผีสางสางนะครับ ขนหัวลุกก็จะพูดว่า โพรงเซาะมวลโพรงเซาะมวล เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตาย และ และ ศพศพ ศพ โรงศพ โลงศพ โลงศพ ผี กะ โม๊ย กะ โม๊ย อาจจะพูดยากนิดนึงนะครับกะ โม๊ย กะ โม๊ย ผีตายโหง กะ โม๊ย ตายโหง กะ โม๊ย ตายโหง กะ โม๊ยก็คือผีตาย ตายโหงก็คือตายโหงนี่เอง ผีไม้ กะ โม๊ย อลวง กะ โม๊ย อลวง กะ โม๊ยก็คือผีอลวงก็คือไม้ ผีเฮี้ยน กะ โม๊ย แรงนะหรือจะพูดอีกคำหนึ่งก็คือกะ โม๊ย คลัง กะ โม๊ย คลัง ขนหัวลุก โพรงเซาะมวล โพรงเซาะมวล เมน เมนก็คือเมนเมน เผาผี จองกะ โม๊ย จองกะ โม๊ย จองก็คือเผากะ โม๊ยก็คือผี จองกะ โม๊ย จองกะ โม๊ย ต่อไปจะเป็น ประโยค ตัวอย่างสนทนาระหว่างแม่กับลูก แม่ก็สนทนาก่อนกับลูก จะไปไหนลูกมันดึกแล้ว เป็นค่ำค่ำคืนก็ไม่ควรออกจากบ้านนะครับ ดิงจีเนียก้อนไอ้ดึกแล้วดิงจีเนียก้อนไอ้ดึกแล้ว ดิงจีเนียก็คือจะไปไหน ก้อนก็คือลูก ไอ้ดึกแล้ว ไอ้ก็คือมัน ดึกก็คือดึก แล้วก็คือแล้วนะครับ ดิงจีเนียก้อนไอ้ดึกแล้วดิงจีเนียก้อนไอ้ดึกแล้ว ลูกก็ตอบว่าไปหาเพื่อนครับแม่ จีบวยโมจีบวยโม จีก็คือไปบวยก็คือเพื่อนอ่าบวยก็คือหาขออภัยครับโมก็คือเพื่อน จีบวยโมจีบวยโม แม่ก็ถามว่าไปนานไหม จีดูนเทจีดูนเท เสียงหนักๆหน่อยแม่เสียงโหดๆหน่อยให้ลูกกลัวจีดูนเท จีก็คือไปดูนก็คือนานเทก็คือไหม จีดูนเทจีดูนเท ไปไม่นานหรอกแม่ ไปไม่นานหรอกแม่ จีปดุยเอื้ออัมเบ จีปดุยเอื้ออัมเบ จีก็คือไป ปะก็คือไม่ดูนก็คือนาน เออหรอกหรอก เออก็คือหรอก อัมเปก็คือแม่ จีปะดุยเอออัมเป จีปะดุยเอออัมเป จีปะดุยเอก็คือไปไม่นานหรอก ไม่กลัวผีหลอกเลยอ่าเป็นกลอุบายของแม่พูดเรื่องผีเข้ามาไม่อยากให้ลูกไปนอกบ้านนะครับ ไม่กลัวผีหลอกเหรอ ประตูกระโมยกระเลาะบอประตูกระโมยกระเลาะบอ ประตูก็คือไม่กลัวกระโมยก็คือผีหลอก กระเลาะบอ กระเลาะก็คือหลอกนะครับบอก็คือเหรอ ปะตูนกระโมยกระเลาะบอประตูกระโมยกระเลาะบอ แม่ก็จะเพิ่มพลังอีก ใส่เข้าไปอีก ผีเฮียนนะตรงสี่แยก ผีเฮียนนะตรงสี่แยกน่ะ กระโมยแรงไดบนสี่แยก กระโมยแรงไดบนสี่แยก กระโมยก็คือผีแหลงก็คือเฮียน ไดก็คือตรงตรงบอลก็คือ แม่ก็จะถามเออแม่ก็จะตอบอีกว่า ผีเฮียนนะตรงสี่แยก กระโมยแรงไดบนสี่แยก กระโมยแรงไดบนสี่แยก กระโมยแรงไดก็คือผีเฮียนนะ บอนก็คือตรงตรงนั้นนะครับ สี่แยกคือสี่แยกนะครับ กระโมยแรงไดบนสี่แยก กระโมยแรงไดบนสี่แยก แม่ก็ พูดออกมาเมื่อสักครู่ว่าเรื่องผีผีเฮียนนะตรงสี่แยกนะครับลูกก็ ทำท่าขนหัวลุกนะครับ ขนหัวลุกเลยแม่ ลงเสาะมัวเลยอัมเบะ ลงเสาะมัวเลยอัมเบะมีอาการขนหัวลุกขึ้นมาทันทีนะครับ โปรงเสาะมวลเลยอัมเบะ โปรงเสาะมวลแล้วก็คือ ขนหัวลุก โปรงเสาะมวลเลยก็คือ ขนหัวลุกเลยอัมเบะก็คือแม่ ลูกก็เพิ่มพลังความกลัวขึ้นมาอีก ก็อุทานมันน่ากลัวจัง น่ากลัวจัง เป็นตาตูงเนาะเป็นตาตูงเนาะอ่าเป็นตาก็คือหน้าน่ากลัวอะไรเงี้ยอืม น่ากลัวก็คืออาตูงก็คือกลัว อืมจังก็คือเนาะ เป็นตาอาตูงเนาะเป็นตาอาตูงเนาะ น่ากลัวจัง แม่ก็ ขยันขยอบอกไม่ต้องไปก็ได้อ่าก็จะพูดว่าไปพรุ่งนี้ก็ได้ลูกไปพรุ่งนี้ก็ได้ลูก จีตอละกระบืนให้ก่อน จีตอละกระบืนให้ก่อนอ่า ไปพรุ่งนี้ก็ได้ลูกอ่ะ จีต่อละก็คือไปพรุ่งนี้อ่า กระบืนก็คือก็ได้ เฮยกอนก็คือได้ลูกอ่า ลูกก็ตอบว่าไปพรุ่งนี้ก็ได้ครับไปพรุ่งนี้ก็ได้ครับ ประมาณว่าเออก็น่ากลัวไม่อยากไป เออ จีตอละกระบืนเฮยเออจีตอละกระบืนเฮย จี เออก็คือครับนั่นแหละครับ จีต่อละ ไปพรุ่งนี้ กระบืนเฮย ก็ได้ครับอืม เออจีต่อละกระบืนเฮย อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คำพูดเกี่ยวกับ คำว่าขนหัวลุกนะครับเรื่องผีผีทั้งสางนะครับเป็นการสนทนาตัวอย่าง สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมภาษากูยกวยหรือภาษาส่วยไปด้วยกันนะครับ สามารถส่งคลิปหรือว่าบทสนทนา ให้เราเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่แล้วก็อนุรักษ์ได้นะครับ สามารถดูที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้จุงกะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ